สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า อัยการปรเมศวร์ฟันธง ลุงพลรอดยาก แม้ยื่นอุทธรณ์ นายปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวน สำนักงานอัยการสูงสุด เปิดเผยว่า หลังศาลจังหวัดมุกดาหาร อ่านคำพิพากษาคดีน้องชมพู่ระบุว่า ส่วนตัวยังไม่ได้อ่านคำพิพากษาอย่างละเอียด แต่ตั้งแต่ที่ตำรวจตั้งข้อหาพรากผู้เยาว์ ส่วนตัวมองว่าต้องมีพยานเห็นว่ามีคนอยู่กับน้องชมพู่เป็นคนสุดท้าย ซึ่งหากลงข้อหานี้ได้ ข้อหาอื่นก็ลงได้ ส่วนผลชันสูตรพบว่าน้องชมพู่ขาดน้ำขาดอาหาร พนักงานอัยการได้ให้แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มว่าน่าจะเป็นการจงใจเจตนาฆ่าคนตาย เพราะเล็งเห็นผลว่าเด็กอาจจะตายได้ จึงฟ้องไปตามนั้น ซึ่งจะเห็นว่าศาลเชื่อว่าเป็นการพรากผู้เยาว์ แสดงว่ามีพยานยืนยัน ส่วนการที่เด็กเสียชีวิต ศาลมองว่าไม่ใช่การเจตนา แต่เป็นการประมาท ทิ้งไว้หลายวันแล้วเด็กตาย ซึ่งมองว่าศาลลงถูกต้องแล้ว ในส่วนคดีนี้ที่หลักฐานอาจจะมีน้อยกว่าคดีอื่นๆ นายปรเมศวร์มองว่า คดีอาจไม่จำเป็นที่ต้องมีประจักษ์พยานเสมอไป แต่มีพยานแวดล้อม และนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถอธิบายเหตุการณ์ได้ ซึ่งมีความสมเหตุสมผลทำให้ศาลลงโทษได้ ส่วนจากพยานหลักฐานที่ศาลยกในคำวินิจฉัย ดูแล้วลุงพลมีโอกาสต่อสู้จนหลุดในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาได้หรือไม่ นายประเมศบอกว่าส่วนตัวมองว่ายากเพราะจากการอ่านคำพิพากษาใช้เวลาค่อนข้างนาน เชื่อว่าคำพิพากษาฉบับเต็มมีความละเอียดรอบคอบ ครบทุกมิติแล้ว และเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจมาก ศาลจะวินิจฉัยละเอียดมากกว่าปกติ ความคืบหน้า แรงจูงใจลุงพลที่ทำกับน้องชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ ท่านเรวัตตั้งข้อสังเกตแรงจูงใจลุงพลทำกับน้องชมพู่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจโหนกระแสได้เผยข้อความระบุว่า ท่านเรวัตตั้งข้อสังเกตแรงจูงใจลุงพล เชื่อไสยศาสตร์บูชายันเด็กหญิงบริสุทธิ์ ในรายการโหนกระแสวันนี้ พูดคุยกันกรณีของศาลชั้นต้นพิพากษาคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยตัดสินจำคุกลุงพลชัยพลวิภารวม ยี่สิบ ปี โดยในรายการโหนกระแส พลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษตร ตั้งข้อสังเกตเรื่องของแรงจูงใจของลุงพล โดยบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าลุงพลเป็นคนเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ เป็นคนบูชาเชื่อถือสายมู จึงอาจจะเอาเด็กบริสุทธิ์นั้นไปฆ่าบูชายัญเหมือนจะฝังศาลหลักเมืองต้องเอาศพไปฝังไว้ ใต้เสาก่อน มันเป็นความเชื่อเพราะถ้าคิดจะเอาเด็กไปฆ่าเฉยๆหรือเอาไปกระทำชำเรามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพาเดินขึ้นไป ชั้นที่สูงไปขนาดนั้นมันมีเจตนามีความตั้งใจจะพาเด็กไปไกลขนาดนั้น ส่วนตัวมองว่าเขามีเจตนาฆ่าแต่ในเมื่อมันไม่มีประจักษ์พยานหลักฐานยืนยันว่าเขามีเจตนาหรือ แต่หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์น่ะมันชี้แล้วว่าลุงพลกระทำแน่ๆทำให้ศาลมองว่าเป็นการกระทำโดยประมาทลุงพลนับถือพญานาคจุดที่น้องชมพู่ตายเป็นปากถ้ำเป็นไปได้ไหมว่าลุงพลเชื่อว่าพญานาคสิงสถิตอยู่ในนั้นต้องพาเด็กขึ้นไปเพื่อไปบูชายัญบนนั้นเช่นเดียวกันกับทนายแก้วก็บอกตรงกันว่าส่วนตัวไม่เชื่อว่าเป็นการฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งบนเขาแต่จงใจพาเด็กขึ้นไปมากกว่าและดูจากพฤติกรรมของลุงพลที่เชื่อเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องลี้ลับต่างๆสุดๆอันนี้น่ะก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุความคืบหน้ามันจริงทั้งหมดเปิดคำพูดหนุ่มกรรชัยเคยพูดถึงลุงพลเอาไว้แต่ไม่มีใครเชื่อ ภายหลังศาลจังหวัดมุกดาหารอ่านคำพิพากษาคดีที่อัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทก์ฟ้องนายชัยพลวิภาหรือลุงพลจำเลยที่หนึ่งและนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนจำเลยที่สองในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่วัยสามขวบที่หายออกไปจากบ้านในพื้นที่บ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยศาลพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองหนึ่งเก้า สามหนึ่งเจ็ด วรรคแรก ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าต่อมาหลังจากนั้นทนายความได้ยื่นหลักทรัพย์ต่อศาลจังหวัดมุกดาหารเพื่อขอประกันตัวนายชัยพลวิภาซึ่งศาลได้อนุญาตให้ประกันตัวนายชัยพลวิภาโดยใช้หลักทรัพย์ ห้าแสน บาททั้งนี้หนุ่มกรรชัยเคยพูดถึงนิสัยของลุงพลครั้งได้เคยสัมภาษณ์และพูดในรายการโหนกระแสว่าตนรู้อยู่แล้วว่าลุงพลแกเป็นคนเกรี้ยวกราดขี้โมโหเจ้าอารมณ์เป็นคนที่ชาวบ้านกกอกนั้นกลัวเหมือนกันคือรู้ตั้งแต่แรกเลยแต่พูดไม่ได้เพราะตอนนั้นแฟนคลับลุงพลเยอะเดี๋ยวเขาจะมาด่าได้นอกจากนี้หนุ่มกรรชัยยังบอกว่าจุดที่ทำให้ชาวบ้านกกอกนั้นเริ่มสงสัยในพฤติกรรมของลุงพลและยังได้เตือนลุงพลด้วยว่าจะต้องให้ข้อมูลให้ตรงกันซึ่งลุงพลก็ต้องพูดให้ชัดและที่เคยถามลุงพลลุงบอกว่าคนเราพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันทุกครั้งซึ่งตนก็ยังบอกว่าพูดแบบนี้ก็บรรลัยสิซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้หนุ่มกรรชัยยืนยันว่าไม่ได้กล่าวหาแต่อย่างใด ซึ่งหนุ่มกรรชัยบอกว่าลุงพลถามกี่ครั้งก็ให้การไม่ตรงกันสักครั้ง ความคืบหน้าล่าสุด แม่น้องชมพู่เป็นต่อ ทนายเดชาเผย แม่น้องชมพู่เป็นต่อลุงพล หากอุทธรณ์เพิ่มโทษได้ถึงประหารชีวิต ทนายเดชากิติวิทยานันท์ ทนายความให้สัมภาษณ์ถึงกรณีแม่น้องชมพู่และครอบครัว เตรียมเดินหน้ายื่นอุทธรณ์ในข้อหาเจตนาฆ่าแก่ลุงพล ในคดีน้องชมพู่ว่าแม่น้องชมพู่จะดำเนินการง่ายกว่า เพราะศาลตัดสินแล้วว่าลุงพลเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขา และก็เสียชีวิต ตอนนี้อยู่ที่แม่น้องชมพู่ว่าจะอธิบายต่อศาลอย่างไร ว่าการที่ลุงพลพาน้องชมพู่ขึ้น มีเจตนาร้ายหรือเจตนาฆ่าอย่างไร เชื่อว่าหากแม่น้องชมพู่อุทธรณ์คดีก็จะง่ายแน่นอน และลุงพลมีสิทธิ์รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต ในส่วนของลุงพลก็มีโอกาสในการที่จะต่อสู้ให้ยกฟ้องได้เหมือนกัน โดยอาศัยความเห็นแย้งของท่านอธิบดีผู้พิพากษาและท่านหัวหน้าศาลในช่วงวรรคสุดท้ายของการอ่านคำพิพากษาที่มีการเขียนเอาไว้ ซึ่งเห็นแย้งในครั้งนี้เป็นผลดีต่อตัวลุงพลเองด้วย ตอนนี้มองว่าทั้งสองฝ่ายมีโอกาสการต่อสู้ทางคดีทั้งคู่ คนหนึ่งสู้เพื่อให้ยกฟ้อง คนหนึ่งสู้เพื่อให้ศาลเพิ่มโทษประหารชีวิต ส่วนลุงพลตอนนี้ชีวิตก็แขวนอยู่บนเส้นด้าย คงอยู่ไม่สุข นอนหลับไม่สบาย หลังจากนี้คงจะเหนื่อยหน่อย วิธีการสู้คดีก็ต้องปรับ หากสู้โดยการกล่าวหาหมา คือเจ้าปลาส้มว่าพาน้องชมพู่ไปตาย ตัวเองมองว่าศาลคงไม่เชื่อถือ เพราะหมาสัญชาตญาณคือรักเจ้าของ หากน้องชมพู่เสียชีวิต คงนั่งเฝ้าจนคนมาเจอ มองว่าอย่าเอามาเป็นประเด็นเลย ถ้าตัวเองมองเกมของทีมทนายลุงพล คงจะคัดค้านเรื่องของคำพูด พ่อแบมว่าไม่น่าเชื่อถืออย่างไร ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่น่าเชื่อถืออย่างไร น่าจะสู้ในด้านนี้มากกว่า ส่วนแม่น้องชมพู่ต้องพูดตามตรงว่าตอนนี้เป็นต่อลุงพลอยู่แล้ว เปิดหลักฐานพลิกคดีลุงพล เจอเผาหลักฐานใกล้บ้าน เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที พ่อแบมได้พาทีมข่าวช่องแปด ไปดูจุดที่เจอลุงพลกรีดยางเมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นวันที่น้องชมพู่หายตัวไป โดยพ่อแบมได้อธิบายว่า ในวันนั้นตัวเองเห็นลุงพลกรีดยางที่ต้นยางข้างบ้านของตัวเอง พร้อมกับมีท่าทีรุกลี้รุกรน ก่อนที่พ่อแบมจะเข้ามาสอบถามลุงพลตามคำที่ให้สัมภาษณ์กับช่องแปด ซึ่งลุงพลก็มีการเดินกรีดยางจากต้นยางต้นที่หนึ่งไปต้นที่สอง และเดินต่อไปในต้นยางต้นที่สาม ซึ่งสวนยางดังกล่าวนั้นเป็นของชาวบ้านคนอื่น ไม่ใช่ของลุงพลแต่อย่างใด จากนั้นช่องแปดได้อธิบายจุดที่พ่อแบมเจอลุงพลกรีดยางในวันที่น้องชมพู่หายตัวไป ซึ่งสวนยางแห่งนี้ หากเดินตรงไปจะสามารถไปเชื่อมต่อกับตีนเขาทางขึ้นภูเหล็กไฟได้ และเส้นทางนี้ก็สามารถไปเชื่อมต่อกับบ้านของน้องชมพู่ได้ โดยสวนยางแห่งนี้นอกจากจะอยู่ติดกับบ้านของพ่อแบมแล้ว ยังอยู่ตรงข้ามกับบ้านลุงพล ห่างจากบ้านลุงพลประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้น จากนั้นพ่อแบมได้พาทีมข่าวไปชี้จุดที่พ่อแบมเจอเปลวเพลิง มาจากทางด้านหลังบ้านลุงพล โดยพ่อแบมได้อธิบายว่าหลังจากเจอศพน้องชมพู่ช่วงค่ำของวันหนึ่ง คาดว่าเป็นวันก่อนที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจะลงพื้นที่บ้านลุงพลประมาณ สองถึงสาม วัน ตัวเองได้ยืนอยู่บริเวณสนามหญ้าหน้าบ้าน จากนั้นก็มองไม่เห็นเปลวเพลิงลอยขึ้นมาจากทางด้านหลังบ้านลุงพล และมีเสียงเหมือนคนทำอะไรบางอย่าง แต่ตัวเองยอมรับว่าตอนนั้นไม่ได้เห็นลุงพล เพราะตัวเองยืนอยู่ที่บ้านไม่ได้เดินไปดูตรงนั้นวงเล็บบ้านลุงพลคือบ้านหลังที่เปิดไฟ